ยิงกระสุนปืนใหญ่2นัดแล้วไม่ตกที่ไหนตกใส่บ้านเรือนของชาวบ้านในหมู่บ้านบักไดเสียหาย 80% นะคะ นี่คือภาพที่มีรายงานออกมาล่าสุดคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์เช้าวันนี้เลยค่ะ 9:35 น.กระสุนปืนใหญ่ไม่ทราบชนิด2ลูกตกในพื้นที่ตำบลบักไดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์แรงระเบิดสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนของประชาชนซึ่งจริงๆมันผิดหลักของการสงครามเพราะว่าเมื่อตกในบ้านของพลเมืองแบบนี้ มันไม่ใช่แล้วค่ะบ้านเรือนหลังนี้เสียหายกว่า 80% โชคดีที่เจ้าของบ้านหลังนี้เขาอพยพออกไปแล้วนะคะเขาเลยไม่ได้เป็นอันตรายใดๆแต่เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองร่วมกันกับหน่วยความมั่นคงลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันทีทำการเก็บกู้วัตถุอันตรายค่ะเพื่อประเมินสถานการณ์แล้วก็สร้างความปลอดภัยให้กับชุมชนโดยรอบนะคะ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับ
นี่เป็นความเสียหาย
เราไล่เรียงกันมาหลายจุดนะครับมีการสรุปสถานการณ์จากทางกองทัพภาคที่2ผมจะมาสรุปให้ฟังนะฮะเพิ่งสรุปเมื่อช่วง 9 นาฬิกาที่ผ่านมาทางกองทัพภาคที่2เนี่ย นะฮะได้สรุปแบบนี้มีการปะทะกันเกิดขึ้น แล้วเราก็ใช้อาวุธนะฮะตอบโต้ทางนู้นใช้ปืนใหญ่ด้วยเครื่องยิงลูกระเบิดเนี่ยเข้ามาทางฝั่งที่ตั้งของไทยใช้โดรนนะครับมีพื้นที่อะไรบ้างช่องบกช่องสงามช่องอานม้าปราสาทคณาปราสาทตาควายเขาพระวิหารเราตอบโต้ด้วยหลักป้องกันตัวเองอย่างเหมาะสมและได้มีสัดส่วนนะครับใช้ปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดสกัดกั้นการทำลายเป้าหมายของการทหารของทางฝั่งนู้นนะครับ เรา สามารถสร้างความเสียหายกับข้าศึกได้หลายพื้นที่เช่นอะไรครับรถบรรทุกของข้าศึกการโจมตีที่ตั้งอาวุธยิงสนับสนุนการโจมตีที่ตั้งทางทหารของฝั่งเขมรพื้นที่ช่องระยีปลดต่างอำเภอกาบเชิงเราสามารถยึดพื้นที่เอาไว้ได้ครับ และเพื่อเป็นการ เสริมความมั่นคงในพื้นที่อย่างต่อเนื่องด้วย พื้นที่ช่องคณาในอำเภอกาบเชิงเราไล่รุกคืบเข้าตีต่อที่หมายอย่างเป็นขั้นเป็นตอนปัจจุบันยึดครองที่หมายสำคัญได้นะฮะยังคงปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน ส่วนการพิทักษ์พื้นที่ส่วนหลังบทบในพื้นที่นั้นได้บูรณาการกับหน่วยงานความมั่นคงฝ่ายปกครองอาสาป้องกันพลเรือนฝ่ายพลเรือนทั้งหมดนะครับตั้งจุดตรวจแล้วก็รักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านคอยดูแลทรัพย์สินให้กับประชาชนแล้วก็รวมถึงดูพวกบุคคลที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยคนแปลกหน้าอะไรแบบนี้ป้องกันการเข้ามาเป็นสายลับสายสืบ นะฮะก็ยืนยันอย่างเช่นเคยครับว่าทุกมาตรการนั้นเราทำอย่างเต็มขีดความสามารถจุดประสงค์คือรักษาความมั่นคงปลอดภัยให้กับประชาชนปกป้องอธิปไตยแห่งดินแดนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศักดิ์ศรีของประเทศชาติอย่างถึงที่สุดครับ
ค่ะที่พี่โจรายงานไปคือแถบภาคอีสานนะคะภาค 2ทีนี้มาดูภาค1บ้างกองทัพภาคที่1คุณผู้ชมฝั่งตะวันออกมีการอัปเดตสถานการณ์ชายแดนสระแก้วประจำวันนี้ช่วง
ครับ
10 โมงนะคะ เปิด3แนวรบหลักว่าตอนนี้มีจุดปะทะตรงไหนบ้างยังไงคือที่บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะตอนนี้เป็นการตรึงกำลังกันอยู่นะคะแล้วก็มีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนใหญ่แล้วก็เครื่องยิงลูกระเบิด อีกจุดหนึ่งคือบ้านหนองยะแก้วอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วก็ยึดครองพื้นที่ค่ะแต่ก็ยังมีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิดฝ่ายกพชยิง ทางกัมพูชาเนี่ยแหละค่ะเขายิง BM21 เข้ามาในพื้นที่ อีกจุดหนึ่งบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วตรึงกำลังกันอยู่ค่ะมีการปะทะเป็นระยะด้วยปืนใหญ่และก็เครื่องยิงลูกระเบิดส่วนที่บ้านคลองลึกก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะแล้วก็ที่อำเภอคลองหาด2อำเภอนี้ก็ยังตรึงกำลังกันอยู่ณเวลานี้ค่ะ
นอกจากนี้นะฮะในพื้นที่ภาคที่1นะฮะจังหวัดตราดเองเขาก็แชร์ข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งเป็นคลิปเขมรขนปืนใหญ่เขาเรียกว่าฮาวิเชอร์122เขาบอกน่ากลัวมากนะเนี่ย ยิงไกล 21.9 กิโลเมตร มุ่งหน้ามาชายแดนนะฮะไปดูคลิปนี้นะฮะ
ค่ะ
นี่ดูพร้อมกันไปเลยเห็นไหมครับลักษณะการขนลำเลียงเนี่ยยุทโธปกรณ์มานะครับก็สร้างความตกใจให้กับชาวบ้านจังหวัดตราดอยู่พอสมควร มีการแชร์ใน X ครับบอกขบวนรถของกองทัพกัมพูชาบรรทุกปืนใหญ่ฮาวิเชอร์122มิลลิเมตรแบบ D30 นี่คุณผู้ชมลองดูนะ
อ๋อ
นี่นะครับขวามือเห็นไหม ปืนกระบอกนี่แหละครับ เนี่ยเอาลำเลียงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข148คาดว่าน่าจะไปพื้นที่ชายแดนติดกับจังหวัดตราดของประเทศไทย ซึ่งเราก็ไปหาข้อมูลสำหรับปืนฮาวิเชอร์ D30 122 มิลเนี่ยนะครับ บอกเป็นฮาวิเชอร์ของโซเวียตเข้ามาประจำการครั้งแรก 1960 เป็นปืนใหญ่ที่มีความทนทานนะครับ ความคุณสมบัติสำคัญก็คือ มันสามารถแลกจูงใช้งานได้กับทุกสภาพการระยะยิงไกล 15.3 กิโลเมตรและยังสามารถยิงได้ไกลมากที่สุดถึง 21.9 กิโลเมตรเมื่อใช้กับกระสุนชนิดเพิ่มแรงขับนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งยุทโธปกรณ์
เนี่ยพอเราเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์คุณผู้ชมมันยังมีอีกหนึ่งตัวที่ทางฮุนเซนและก็กองทัพกัมพูชาเขาเคยคุยโวว่ายิงไกลถึงอะไรนะเมืองหลวงของไทยอะไรต่างๆนานาเนี่ยก่อนหน้านี้แต่ล่าสุดกองทัพบอกว่าอย่าตื่นตระหนกคุณผู้ชมเพราะตอนนี้มันมีภาพแล้วก็มีรายงานออกมาว่ากัมพูชาเอา
ครับ ครับ
PHL 03 ซึ่ง มันพิกัดการยิงเนี่ยไกลได้ถึง130 กิโลเมตรมันเอาออกมาแล้วซึ่งเรื่องนี้เพจดราม่าอัตริดนะคะมีการเผยภาพพร้อมกับข้อความบอกว่ารัศมีการยิงของอาวุธตัวนี้ ก็คือขอให้พ่อแม่พี่น้องศึกษาข้อมูลและเตรียมพร้อมรับฟังประกาศจากหน่วยงานราชการและทหารครับ อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้นะคะทางโฆษกกองทัพบกค่ะก็ได้ออกมายืนยันว่ากองทัพมีแผนรับมือและถ้าหากกัมพูชาใช้อาวุธ PHL 03 ก็ขอประชาชนอย่ากังวลจนเกินไป
ครับ
นี่เป็นคำให้คำมั่นนะคะจากทางโฆษกของกองทัพบกค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชม เมื่อวานที่มันมีข่าวมาเนี่ยนะฮะไอการใช้ PSL 03เนี่ยเมื่อวานเนี่ยที่โพสต์กันนะครับว่านำมาตั้งไว้ตรงจุดจุดหนึ่งมันเป็นจรวดพิสัยไกลแต่เพื่อความสบายใจคือไอ้จุดเขาไม่สามารถนำเข้ามาประชิดชายแดนได้
อืม
ไทยเองมีศักยภาพในการทำลายมีถ้าเกิดมีการเคลื่อนย้ายอาวุธหนักลักษณะแบบนี้เราต้องรู้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันมีสัญญาณถูกไหมครับแล้วเวลาเขาจะใช้จะยิงทีสัญญาณดาวเทียมเนี่ยมันต้องแจ้งเพราะฉะนั้นเรามีศักยภาพพอและไม่ใช่แต่ละนัดเนี่ยจะยิงมาถึง130กิโลเมตรนะ ตอนนี้คุณเกิดเอามาขึ้นจริงๆเนี่ย ก็อยู่ในพื้นที่ที่ไกลออกไปอ่ะจังหวัดอะไรนะ ไอ้พื้นที่ที่บอกมาเป็นข่าวเนี่ยนะครับ
โคราชใช่ไหม
ซึ่งมันอยู่ในดินแดนเขมรไกลไปพอสมควร
อ๋อสองฝั่ง
คือถ้าเกิดยิงมาเนี่ยเผลอๆตกชายแดนบ้านคุณด้วยซ้ำแบบนี้เพราะฉะนั้นความมั่นใจได้นะครับเรายังคงเชื่อมั่นแล้วก็ยังไม่มีหลักฐานภาพที่ปรากฏออกมาอย่างชัดเจนนะครับ
อื ม ค่ะ ใช่แล้วก็
นะฮะ
อาจารย์ทรงฤทธิ์เคยพูดบอกว่าถ้าจะใช้ไอ้เครื่องขีปนาวุธอันนี้นะคะต้องได้รับรหัสจากจีน
ถูกต้องนะครับเราก็เคยคุยกับทางจีนเอาไว้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอดู